รถเพิ่นดำได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วค่ะทุกคน หรือ2 เดือนแล้วบ่จัก เป็นนาเพื่อนบ้านนะคะ ทุกคนเนาะให้ดู ทุ่งนานะจ๊ะพี่น้องเบิ้งแถบพุ่นนะเขียวๆเห็นบ่ ทุ่งนาเขียวๆอันนั้นคือ ทักทายนะคะ พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กลางทุ่งนาเบิดมื้อเบิดเว็นค่ะ พี่น้องสวมเขา ค่ะทุ่งนาอาจจะแน่ไม่ค่อยเห็นต้นเขาด้วยจ้ะพี่น้องก็เป็นเวลาบ่ายแล้วค่ะเพื่อนๆนึกได้พี่น้องลืมลงคลิปยาว เอาจักน้อยนะคะเพื่อนๆเนาะก็ เหมืองไฟฟ้าน้ำแม่น้ำ อันนี้ทุ่งนาที่รอซ่อมนะคะเพื่อนๆอาจจะประมาณนี้นะคะ ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นทุ่งนาที่ใช้รถดำไปแล้วนะคะเพื่อนๆอย่างนี้ก็จะมาเก็บ ตรงไหนที่มุมๆเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ ดำตรงที่เขาเสียค่ะ ทุกคน ทีนี้ก็จะมาตามเก็บ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆพี่น้องเบิ้งแถบพุ่นนะเขียวๆเห็นบ่ ทุ่งนาเขียวๆอันนั้นคือพี่น้องนาที่ใช้รถดำค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ ก้าที่เป็นกระจุกกระจุกนี้ก็คือเอาไว้ซ่อมค่ะ ทุกคนเดี๋ยวพี่น้องบายอ่อนๆเหรอพี่น้อง ลืมไปไม่ได้ลง ทักทายนะคะ พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กลางทุ่งนาเบิดมื้อเบิดเว็นค่ะ พี่น้องสวมเขา ค่ะทุ่งนาอาจจะแน่ไม่ค่อยเห็นต้นเขาด้วยจ้ะพี่น้องค่ะพี่น้องนาที่ใช้รถดำค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ที่ รถเขาบ่ถึงหรือว่าปักแล้วเสียค่ะทุกคน อย่างนี้ก็จะมาตามเก็บทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่น้องบายอ่อนๆเหรอพี่น้อง ลืมไปไม่ได้ลงแค่หน้า เป็นแค่หน้า พวกเนี้ยจักหน่อย คลิปยาวทักทายเป็นคลิปยาว ก้าที่เป็นกระจุกกระจุกนี้ก็คือเอาไว้ซ่อมค่ะ ทุกคน ทักทายนะคะ พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กลางทุ่งนาเบิดมื้อเบิดเว็นค่ะ พี่น้องสวมเขา ค่ะทุ่งนาอาจจะแน่ไม่ค่อยเห็นต้นเขาด้วยจ้ะพี่น้องพี่น้องเบิ้งแถบพุ่นนะเขียวๆเห็นบ่ ทุ่งนาเขียวๆอันนั้นคือแค่หน้า เป็นแค่หน้า พวกเนี้ยจักหน่อย คลิปยาวทักทายเป็นคลิปยาว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายนิดมาซ่อมข้าวเลยเด้อค่ะพี่น้องเนาะ อุ้ยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทุ่งนา ก้าเขียวๆนี่เอาไว้ปักดำสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายนิดมาซ่อมค่ะนะ เป็นแท่หน้า พกเมียจักหน่อย คลิปยาวทักทายเป็นคลิปยาวพี่น้องนาที่ใช้รถดำค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายนิดมาซ่อมค่ะนะ เป็นแท่หน้า พกเมียจักหน่อย คลิปยาวทักทายเป็นคลิปยาวเลยเด้อค่ะพี่น้องเนาะ อุ้ยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทุ่งนา ก้าเขียวๆนี่เอาไว้ปักดาวค่ะทุกคน ยายนิดเริ่ม ลงคลิปยาวค่ะทุกคน เมื่อเช้าไม่ได้ลงคลิปยาวเพื่อนๆ มาดูนาเรานะ ทักทายนะคะพี่น้องมือนี้ก็อยู่กลางทงหน้าเบิดมือเบิดเว้นค่ะพี่น้องสวมเข่า ค่ะทงหน้าอาจจะแน่ไม่ค่อยเห็นต้นเขาด้วยจ้ะพี่น้องที่ รถเข่าบ่ถึงหรือว่าปักแล้วเสียค่ะทุกคน อย่างนี้ก็จะมาตามเก็บทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายนิดมาซ่อมค่ะ ก้าที่เป็นกระจุกกระจุกนี้ก็คือเอาไว้ซ่อมค่ะทุกคนแค่หน้า เป็นแค่หน้า พกเมียจักหน่อย คลิปยาวทักทายเป็นคลิปยาวเนาะ เพิ่นให้เซาค่ะ พอดีนะเพิ่นเฮ็ดบ่ไหวค่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยให้ลูกหลานเพิ่นเฮ็ดค่ะทุกคน ทักทายยามบ่ายๆที่ รถเข่าบ่ถึงหรือว่าปักแล้วเสียค่ะทุกคน อย่างนี้ก็จะมาตามเก็บทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็เป็นเวลาบ่ายแล้วค่ะเพื่อนๆนึกได้พี่น้องลืมลงคลิปยาว เอาจักน้อยนะคะเพื่อนๆเนาะก็ พี่น้องนาที่ใช้รถดำค่ะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ ดำตรงที่เขาเสียค่ะทุกคน ทีนี้ก็จะมาตามเก็บ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดู แถบโน้นค่ะพี่น้อง ยาวไปหอดผุน เป็นหน้านาค่ะพี่น้องเป็นนานา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายนิดมาซ่อมค่ะ จ้ะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณคุณพี่ AI ขอบคุณ เพื่อน เพื่อนๆทุกคนโอ๊ย ก็ยังกับบ่ออกพี่น้องเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดู แถบโน้นค่ะพี่น้อง ยาวไปหอดผุน เป็นหน้านาค่ะพี่น้องเป็นนานา จ้ะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะเอาไปซ้ำนี้กันพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ จ้ะกับประมาณนี้เด้อค่ะพี่น้องเนาะกะทักทายย่ำบายๆ ส่อมเขากันพี่น้อง แดดอ่อนล่มตกแล้วกะเอาไว้ซ้ำนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดู แถบโน้นค่ะพี่น้อง ยาวไปหอดผุน เป็นหน้านาค่ะพี่น้องเป็นนานาค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นทุ่งนาที่ใช้รถดำไปแล้วนะคะเพื่อนๆอย่างนี้ก็จะมาเก็บ ตรงไหนที่มุมๆเนาะพี่น้องค่ะทุกคน ทีนี้เริ่ม ลงคลิปยาวค่ะทุกคน เมื่อเช้าไม่ได้ลงคลิปยาวเพื่อนๆมาดูนาเรานะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณสักบ่าย 3ของที่ รถเขาบ่ถึงหรือว่าปักแล้วเสียค่ะทุกคน อย่างนี้ก็จะมาตามเก็บทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แค่หน้า เป็นแค่หน้า พกเมียจักหน่อย คลิปยาวทักทายเป็นคลิปยาว ก้าที่เป็นกระจุกกระจุกนี้ก็คือเอาไว้ซ่อมค่ะทุกคนเดี๋ยวพี่น้องบายอ่อนๆเหรอพี่น้อง ลืมไปไม่ได้ลง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายนิดมาซ่อมคันเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้ ดำตรงที่เขาเสียค่ะทุกคน ทีนี้ก็จะมาตามเก็บ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆคลิปยาวโอ้ยพี่น้องชักอยากหยัง เมื่อเช้าก็เดินทางมาจากคลินิกเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งยายนิดก็ทำงานทุกวันเนาะวันนี้ก็เป็นวันหยุดโอ้พี่น้องจะตกกันแท้ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณสักบ่าย 3ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นทุ่งนาที่ใช้รถดำไปแล้วนะคะเพื่อนๆอย่างนี้ก็จะมาเก็บ ตรงไหนที่มุมๆเนาะพี่น้องค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นทุ่งนาที่ใช้รถดำไปแล้วนะคะเพื่อนๆอย่างนี้ก็จะมาเก็บ ตรงไหนที่มุมๆเนาะพี่น้องก็เป็นเวลาบ่ายแล้วค่ะเพื่อนๆนึกได้พี่น้องลืมลงคลิปยาว เอาจักหน้อยนะคะเพื่อนๆเนาะก็ น้ำอีหยังเหรอพี่น้อง น้ำเหมืองไฟฟ้าค่ะทุกคนเนาะก็จ่ายค่าไฟเอา นานี่กะฝนบ่ตกค่ะทุกคนก็ใส่ เดี๋ยวพี่น้องบายอ่อนๆเหรอพี่น้อง ลืมไปไม่ได้ลง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายนิดมาซ่อมค่ะ เสียงน้ำไหล เป็นเหมืองไฟฟ้าค่ะทุกคน ใช้น้ำ จ้ะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะคะเอาไปซ้ำนี้กันพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ยายนิดมาซ่อมค่ะ รถเพิ่นดำได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วค่ะทุกคน หรือ2 เดือนแล้วบ่จัก เป็นนาเพื่อนบ้านนะคะ ทุกคนเนาะ ให้ดูทุ่งนานะจ๊ะ ที่รถเข้าบ่ถึงหรือว่าปักแล้วเสียค่ะทุกคน ยายนิดก็จะมาตามเก็บทีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เอาเลยเด้อค่ะพี่น้องเนาะ อุ้ย พี่น้อง อันนี้ก็เป็นทุ่งนา กล้าเขียวๆนี่เอาไว้ปักดำ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ เพื่อนๆทุกคน